คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่านะหรือว่างิ้วนะครับ หน้าค่าย Netflix หกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ไหลปะ สวย หน้าเด็กแถวหน้าข่าวแถวหนึ่งไม่ได้นะ หนึ่งจุดห้า เค กับไม้แรก scatter ห้าตัวนะครับ ไปเลยนะครับไม้แรก ธงแดง โบกปะ แปดทีครับท่านผู้ชม สองธงฟ้าซะด้วย ได้ไงมาสามธงครับท่านผู้ชม มาสามธงครับมาสามธง สวย ต่อไหม แปดทีครับหนึ่งสองเหมือนกันหรือเปล่า นอน เจ หนึ่ง เค สอง โบกปะ หน้าเด็กแถวหนึ่งปะ อุ้ย แถวสองรองเท้าต้องมี มา นี่ไงหน้าเด็กแถวหนึ่งอีกทีปะ มาครับสวยงาม ต่อหรือเปล่า สุดปังม้วนเดียวเอาให้จบนะครับท่านผู้ชมเจ็ดที แดงมาอีกแล้ว โบกครับ โอ้โห ไป รองเท้าแถวสามหน้าเด็กแถวหนึ่ง หน้าเด็กแถวหนึ่งว่าไงหน้าแถวแถวหนึ่งก็ได้ สวยงามนะครับต่อไปอย่างละตัว หมดเลยนะครับไปเงี้ยสองสองสองสี่นะครับหกเปิด แดงมาอีกครับท่านผู้ชม อย่างลั่น โบกปะ สวยงามนะครับ กรองแถวสอง ได้ฟ้าอีกนะครับท่านผู้ชม ลั่นลั่นถ้าเต็มจอหน่อยดิ สวยงามนะครับติดตามมาเป็นเจแถวหนึ่งมีหรือเปล่า โบกปะ สองเปิด โอ้โหสองธงแดง สองธงแดงท่านผู้ชม โบครับ อุ้ย กล้องแถวสอง มาจริงนะนั่นนะท่านผู้ชม โอ้อย่างสุดเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิหน้าขาวแถวหนึ่งอีกทีป่ะ อุ้ยหน้าขาวแถวหนึ่งมีไหม สุดปังท่านผู้ชม ยังมีธงแดงยังเหลือนะครับโบกเข้าไป แล้วก็ท้ายที่สุด โอเคมาธงลงมาไหม ธงลงมาอีกครับท่านผู้ชมสีฟ้า ติดติดกันหน่อยนะ โบครับโอ้โหหนึ่งสองต้องเหมือนกัน ได้ธงแดงอีก โบครับท่านผู้ชม นี่ไง ต่อไหมเอ่ย ไม่ต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ